เอ้ยไอของอันนี้คืออะไรอ๋อไอมังกรนี่หว่าก็คือตอน stage 47จะเป็นโลหา item ได้เอ้ยผมจะเล่นอะไรนะอ๋อคาม่าอันนี้ใช่ไหมคาม่า6ถ้วยผมไม่ใส่ของแท้งเลยปะเอาฮาฮาเลย ใส่6ถ้วยซ้ายขวาถ้า6ถ้วยคาม่าไม่ต้องมีไอ้นี่ละมั้ง ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรปื้มเล็กไซอยากเห็นแม่แบบเล็กไซมันก็คือวอยอ่ะมันก็คือวอ
บอยบูเซอร์
ยเปลี่ยนจาก มันคือวอยบูเซอร์อ่ะมันคือ comp เดียวกับที่เล่นโชแกตเลยเว้ยแค่เปลี่ยนของโชแกตที่ไม่ใช่แท้งอ่ะเอาของ damage มาให้เล็กไซแค่นั้นเองเทปมาจั่วไพ่แล้วครับเป็นไงเพนดูราไอเทม
งั้นพี่ งั้นพี่ก็เล่นบูเซอร์ล้วน แคทเกอร์เฟเวอร์
Nakama.
Richman Shop ผู้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน จะเติมเกม LOL ก็ใช้เพียงแค่ Riot ID ได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้านะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam GrabFood Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop หรือผมไปสิ่งนั้นวะ
ตัวแกะ
ไม่มันป๊อปปี้2ทิทนามัน2แล้ว
อ้าว อยากเห็นสี่ดาวอะครับ
ปื้มมันรู้ว่ะ
ผมไปสิ่งนั้นเหรอ
ผมรู้ดิ คอมนี้พี่ไอซ์ขายผมอะ
เข้าน้ำกัน
นี่ถึงจะเข้าห้องน้ำเลยปื้มว่าไง
โอ้ค้อนป๊อปปี้มันแข็งก็ไม่รู้
อะไรนะ
ค้อนป๊อปปี้
มันทำไม
มันเป็นแท่งขนาดเหมือนเท่ากับปลาบู
ไปได้อยากเห็นไฮเมอร์สี่ไฮเมอร์4ดาวมันขายฝานะเฮีย นี่มึงต้องหา Yordle 3ดาว3ตัวแล้วมึงต้องขึ้นเวลเพื่อไปหาไฮเมอร์3ดาวอีกทีหนึ่งยากชิบหายไอ้สัตว์ไม่มีเฮียอะไรยากกว่านี้ละมันนับ3ดาวทุกตัวเลยใช่ไหมครับเพื่อให้ได้4ดาวตัวหนึ่งใช่ครับต้อง3ดาว3ตัวเพื่อให้ได้4ดาว1ตัวหมายถึงตัว4ดาวใช่ไหม
ใช่
ตัวที่ item เยอะสุดจะกลายเป็น4ดาว ก็คือเราควบคุมได้ควบคุม4ดาวได้
และผม item เยอะทุกตัว
ถ้า item เท่ากันไม่รู้
มันจะนับ อ้าว
ขนาด 1% ยังมาทำแล้วเลยไอ้ที่นี่ยากกว่า 1% อีกมึงลองคิดตามที่กูพูดอ่ะมึงต้องได้3ดาว3ตัว ต้นเกมแล้วมึงต้องขึ้นเลเวลแล้วไปหาไฮเมอร์3ดาวอีกทีหนึ่งอ่ะลำพังแค่หา5บาท3ดาวก็ยากแล้ว
มันไม่ยากเกินความสามารถของพี่แคทบอย
อันนี้ก็จริงเพราะพี่แคทบอยเกินดวง
เขาเพิ่งไปฉี่มาเลย
จริง
ตัวที่ item แล้วเก่งสุดเป็น4ดาวแล้วมันจะรู้ได้ไงว่าเก่งสุดถ้าเกิด item เท่ากัน
ก็ราคาไง
อ่ะแล้วถ้าทิทนากับป๊อปปี้ราคาเฮียอะไรเหมือนที่แคทบอยบอกอ่ะ
โอ้วันนั้นที่ผมบ่นไงใช่ก็ที่ผมบ่นไง
อ่ะแล้วสรุปอันนั้นทำไมมันถึง4
ก็จะเป็นอย่างที่ผมบ่น จะไปรู้ไหมเนี่ยว่า
ไม่ถึงป๊อปปี้อ่ะ
จะไปรู้ไหมเนี่ย
เห็นปะ
เลือดเยอะหรือเปล่า
อันเนี้ยไม่รู้แต่หมายถึงว่าถ้าเป็นแบบถ้าราคาต่างกันอะมันรู้
ถ้าราคารู้อยู่แล้วแต่หมายถึงถ้ามันเท่ากันนะว่ามันจะนับยังไง
อืม
ที่ลองให้ทิตนาเป็นตัวแท้งดูอะ
ดู stat กับราคา
แต่ก็ดูไม่ได้เพราะว่าพอหลังจากนั้นอะแม่งเปลี่ยนบางทีก็เป็นทิตนาบางทีก็เป็นป๊อปปี้
แชท อยู่ที่ item แสงของป๊อปปี้เปล่าทั้งนั้นอะ
สุ่มเหรอ
ไม่เกี่ยวเพราะมันมีอยู่รอบมันมีอยู่ประมาณ3-4รอบอยู่ๆมันก็กลับมาเป็นทิตนาแบบงงๆทั้งที่ทิตนาก็มีของเอยทั้งที่ไอ้ป๊อปปี้ก็มีของแสงเหมือนเดิม
ทิทนาเวทนี้ได้เลย Attack Speed นะครับเวทของทิทนาคุณซูอาร์คแองใช่ป่าวบ้างไง มีคนเล่นอยู่เดินมาเนี่ย
นี่เหมือนจะมีคนที่ผมเจอ
ของดีกว่า
ไอ้กระต่าย
ไม่มีเล่นเปิด
ไม่รู้กระต่ายมันมีทีโม่สองตัวพี่ทีโม่สองตัวใส่หมัด
มันอาจจะเล่นในนี้ก็ได้ multicaster
มันก็อาจจะเล่นโยเดนอยู่ดี
ไม่จำเป็น multicaster ทีโมเก่งแต่ฮะแม่ป๊อปปี้ผม6ตัวแล้วผมได้ป๊อปปี้ตัวนั้นโอเค6ตัวแล้ว
Challenger Character คาริต้าเก่งวะ
ไม่เคยชูลงคาริต้าเพราะว่าพอไปนั่งนับ unit สุดท้ายไคซากับยาโซก็เก่งกว่าก็เลยไม่เล่นก็เลยตอบไม่ได้ว่าเก่งไหม
ลองไหมตอนดึงตายมันได้เลือดปะ
ไม่รู้อ่ะก็ควรได้ปะเพราะว่ามันคือ ความเสียหายที่เราทำได้ไง
ถ้าไม่ได้นี่เหงานะผมเหงามากเลยนะ
แล้วกูหยิบ TF Legend TF มาแต่กูเล่นหม่ง โยเดนสัตว์
ไม่เป็นไรเราฟอสของไง
ตังค์มาอยู่20 บาทจนชิบหายอิสตานูโอนินูก็ต้องเป็นบาชั่นกันเนอร์แอนคอมแหละเล่นทิศนาไงเฮ้ยนี่ไงใจแอนผมมาแล้วระหว่างเราใส่ใจแอนก่อนกับใส่ธงใส่อะไรก่อนครับ ใส่ธงก่อนผมหยิบเอเจนต์เลโซเอโซแต่เล่นโยเดน what the fuck มันเข้ากันตรงไหนวะ
พอโลยูเดนเสร็จได้เอาเร็วเลือกเลยเอาเลเวลมาจะได้ไม่ต้องอัพ
เรียกว่าไม่มีโซนเหรอโอ้ยโดนดิสอาร์มไอ้เหี้ยคาซาดิน
เอ้ยคาริต้ามัน
ใครเขาจับจับคุยเลยสัตว์
ในนี่เป็น6 stack เลย
งานไหนเปลี่ยนเรื่องเลยนะ
ไอ้ปื้มทำ
มึงเงินเนี่ยเหี้ย
ฮะ
เนี่ยพี่ก็รู้พี่จะพูดทำไมล่ะฮู้
เว้ยมันน่ารำคาญไอ้ตา
พี่ก็พูดดิไอ้เฮียแคทบอยมึงหยุดทำดิพี่จะพูดกับใครทำเฮียอะไร
มันน่ารำคาญจับจับจับนั่น เจ็บปื้มมึงจะเลียหน้าด้วยปื้มเมื่อกี้
พี่ก็รู้ ทำไงทำไงเลียไงพี่เลียไงเลียไงพี่
ไอ้ปื้มขำไม่ไอ้ปื้มขำรอเลยอะ
เลียไงพี่เลียไง
เมื่อกี้ไงปื้มมันเลียแล้วเมื่อกี้
เลียไงมันเลย
โอ้โอ้
เสียงอะไรอะปื้มเอ้ยแล้วแคทบอยเล่นเข็ดได้ปะหรือหาแค่3ตัว
ผมหาตัวที่ห้าไม่ได้มากกว่าผมขึ้น8แล้วผมไม่เจอ
ไม่แล้วได้ลงเข็ดปะ
ลง
ก็คือลงเป็นโยเดน4ไปเฉยเหรอ
ต้องบอกว่าหาก็หาสามตัวใช่ปะแล้วก็มีทีโมอยู่ข้างหลังแบบเก็บไว้แล้วก็รอเจอ
อ๋อคือทีโมไม่ได้ลง
ใช่ทีโมไม่ได้ลง
ทำไมไม่ลง
ลงก็เป็นสี่โยเดนมันไม่ได้ลงแล้วได้ stat อะไรเงี้ยก็เลยไม่ลงก็ไปลงอย่างอื่น
ตีเร็วไง
ฮะ อะไรนะ
ได้ตีเร็ว
ได้หลบต่างหากพี่พูดผิด
หลบพ่อไง
ไม่ตีเร็วคืออะไรมันได้เหรอ
ได้ตีเร็วตามดาว
อ๋อ
อ้าวเฮียนี่เล่นอยู่เดินจริงไหมเนี่ยสัตว์
ไม่ใช่พี่ ลงทำไมลงแค่สี่อะนะตามดาวคือดาวทุกตัวเหรอ
ก็หมายถึงว่าลงตัวนั้นไปแล้วไอ้ตัวนั้นก็ได้ตีเร็วไง
จะลงคือแล้วลงทีโม่ทำไมแค่
ก็ทีโมตีเร็วไง
สองดาวด้วยทีโม่สองดาวทีโม่ไม่ใช่สามดาวเออผมหาแค่สามตัวไงพอเจอสามตัวผมก็อัพเวลเดียว
ทีโมมันตีเร็ว อ๋อ
อีทีโม่สองดาวอยู่ข้างหลังทิ้งไว้
กูโลเวล4กูได้เข็ด6ตัวเก่งปะไอ้สัตว์ไอ้แต่ที่หน้าผมก็ใกล้อยู่ปะที่หน้าผม7ที่ตังหมดแล้วว่า โอ้โห ของ เฮ้ยแน่ Double Trouble อ่ะถ้าป๊อปปี้พี่3ดาวแล้วอ่ะแล้วพี่จะได้ป๊อปปี้อีกไหมอ่ะ
ก็น่าจะได้ปะเพราะว่าก็คือ double trouble
เหรอ
ได้ดีเพราะว่ามันปรับมาแล้วเพราะว่าตอนถ้าพี่เลือกแล้วมีตัวสามดาวมันจะเสกแค่ตัวหนึ่งที่มันปรับมาไง
ลองดิ ได้เนี่ยป๊อปปี้เด้งมาแล้ว Double Trouble Yordle อะไรใครขัดแปรงสีฟันนะ แล้วเป็นพิษเมย์ด้วยนะเรียบร้อยครับลาละ ผมลารอแล้ว <laughs> ยังมานั่งโลเจอพิษเมย์
เจอไปนั่งตีสเวนเมื่อไหร่จะตายวะนะ
ตอนนี้ถ้าจะสไปซ์ไวๆโอ้โหยากว่ะมันต้อง3ดาว3ตัวใช่ไหมก็มีเข็ดอะเข็ดอีก
คนนี้ 20 บาท
3 ทิทนาอีกเท่าไหร่วะ6 7ทิทนาอีก2เข็ด3ที่หน้า2อะสไปซ์เลยไปซี่ฮอตฮอตอะ Trouble Trouble ได้อะไรบ้างวะ Attack Damage 44 Ability เกาะ MR 44 หมดเลยเชี่ยวนี้ดาเลียสถือขวานวะเอาตายไปแล้ว
แต่เล็กถือขวานอยู่แล้วพี่
ปกติ
<laughs> ไอ้ถือปืนพูดผิด
ผมนึกว่าที่ผ่านมาดาเลียแม่งถือกระบองไม้ไผ่
ถือปืนในนั่นน่ะ <laughs> ถือปืน execute อะปืนออน
ดาเลียถือขวาน
เออวาดาเลียสถือขวานก็ถือนี่ปะอะไรนะแบ็คเคปอะ <laughs> กลายเป็นพูดแล้วไม่ตลกเลยนะปกติเวลาแบบเราเล่นที่หน้าเอ้ยนี่ที่หน้าใส่ขวานอันนี้ดาเลียสถือขวานแต่ก็ถืออยู่แล้วนะ
ถือขวานโอลาฟสองอัน แล้วก็เหน็บขวานมาอีกอันหนึ่ง
<laughs>
ต้องบอกว่าดาเรียส double ขวา
ถือไปถือมากลายเป็นโอลาฟโจโจไปแล้วปวดท้อง
นี่ผมว่าผมไม่ได้เล่นคาริต้า เนี่ยยังไม่เจอสักตัว
ฟอร์สดินักวิจัยเขาฟอร์สกันทั้งนั้นแหละ
คือ ผมไม่ได้วิจัยไงคือผมก็แค่ถามว่ามันเก่งไหม
ไม่มีใครเขาสนอะไรทั้งนั้น
ผมยังไม่ได้คำตอบเลยว่ามันเก่งไหมแล้วผมก็แบบถามจริงยังไม่เจอสักตัวเลยแต่ผมมียาโอะละพี่โดนละ
ทิศ3เราได้ก๊อป exact copy บึ้ม แล้วพอแคทบอยได้ป๊อปกับทิศ3ก็คือขึ้น6ไปโลเขตปะหรือว่าโลต่อเลย
ใจขึ้นหก
ผมลงทิศหน้า2ตัวน่าจะเก่งกว่าปะได้ไม่ได้กันเนอร์แต่ว่าได้ดับเบิลทรัเบิลกันเนอร์ไปลงเวลหน้าแทนรู้แต่ว่าไอเฮียอาชานากาพอเล่นมาแล้วเป็นแค่เทคชูริมาโง่ๆกับเทคเดดไอลาได้อันลานี้ได้ไหมครับลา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 อะไรอะเพลงอะไรพิมพ์ซะยาวจ้ะสมบัติมังกรใช่ไหมอันนี้ใช่ครับเฮ้ยใจแอนสเลเยอร์ที่หน้าเหลือจอกเกาะไม่ก็ไซติกชีฟไม่ใครเห็นหรือมั้งชูริมาเงิน
ผมว่าผมไม่เล่นแล้ว
โกลเด้นทิก ไอเทม
เล่นยาโอะแล้วไอ้เหี้ยไอ้
ฟูแทง ไอเทมฟูแทงว่ามันหยิบไอเทมฟูแทงมาวะมันมีทุกเวอร์ชันเลยนะไหมฟูแทงฟูเอดี
เออผมเห็นละ
ฟูเวทก็มีไม่มีฟูซับให้วะ <laughs> ธงถ้วยลอย <laughs> ได้ปะของพิษ
มันให้แค่สองชิ้นไม่ใช่เหรอ
อ๋อ2ชิ้นธงถ้วยอะ
สองชิ้นก็ถงถ้วยเออ
ธงถ้วยฟูซับ
ไม่ดิ
โอ้ยขำลอย
<laughs> ต้องสองถ้วยกับสองธงแทน แยกกันอีก
<laughs> ไม่มันแต่มันมี2ธงของไอ้นี่ไง TF อยู่แล้วไงพิกเมย์ไม่ค่อยเห็นคนเอาเชนมายืนแทงเลยแล้วเขาเอาเชนมาทำอะไรอะใส่ลาปิดเหรอก็เชนมันไม่มีซีซีครับมันมีแค่โล่แบบนาซัตดูดสแตทได้เจโฟสตันได้เซจูนี่สโลได้เชนมันทำอะไรได้อะ
โลให้เพื่อนได้
ครับก็ไม่ปฏิเสธเชนส่วนมากจะเล่นก็จะไปอยู่กับยาสุโอะไอโอเนียอะไรอย่างงี้
พี่ต้องเล่นพี่ต้องเล่นเบลเวตไอ้นี่แล้วอะเบลเวตมันเหมือนกาเลนนะพี่
ไม่ก็อินโวคาม่า ฮะ
เล่นเบลเวตเหมือนกาเลนนะ
เบลเวต3ธงเหรอ
ใช่หกธงดิเพราะว่าเบลเวตมันจิ้มไม่ใช่เบลเวตเวทไม่เบลเวตตีเร็วมันได้จิ้มจำนวนครั้งเหมือนกัน
เบลเวต เบลเวตเวทได้เลย อ๋อเบลเวต
ฮะแล้วพี่ได้ยินเป็นอะไรอ่ะ
พี่ไปนึกถึงชื่ออะไรนะปื้
เอ้า
พี่ไปนึกถึงตัว3 บาทอะเล็กไซพูดเดเบลเวตก็จะถึงไอ้เหี้ยยากอะ
ก็เล่นกาเลนฝากกาเลนไปก่อนของเหมือนกัน
เออไหวเฮียของเหมือนกันเลยนี่หว่าแล้วขึ้น9อ่ะ
เออแล้วก็เวล8เจอเบเวตตัวหนึ่งไป
<laughs>
<laughs> ตุยพื้นแบบ
Statikk Shiv ไปเลยนะครับแล้วก็ Poppy Redemption Let's go กุนซูแดนสเลเยอร์ Statikk Shiv
ที่ผมอยากเล่นเนี่ยเลยมันมี augment prismatic อันหนึ่งที่มันทำให้ไททันเป็น30 stack แล้วพอใส่ไททัน30
อ๋อ แล้วก็ใส่ไททันรัวๆ
น่าจะเก่ง
นี่มันยิงป๊อปปี้ผมไม่เข้ากันเลยวะป๊อปปี้ Double Trouble Yordle Double Trouble Let's go ไม่ไปตีเร็วมันได้เลย
ได้จำนวนแทงพื้นเหมือนกันจำนวนที่แทงจิ้มพื้น
อ๋อ จึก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 เนี่ยลดเลือดรัวๆ
เออ แม่งตีแล้ว
เป็นสีซิลนะครับเนี่ยได้อีกธงเฮ้ย red buff โกง let's go ไม่ต้องคิดอะไรให้มากความนี่ผมต้อง3ดาวเข็ดอ่ะ red buff ก็คือจะได้เขาเรียกว่าอะไรวะก็ red buff อะตัดฮิวอะโกงจัดถ้าเข็ด3ก็คือเอาใครออก
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่เล่นแล้วคาริต้ากูเจอตัวเดียวแต่มาพร้อมไคสะขอบคุณมากกูคิดว่าคงจะซื้อคาริต้าหรอกนะไอ้เหี้ย
บาโดน <laughs> มันหยิบธงมาสุดท้ายมาวะ
ไม่ของบาทไงบาทก็มีธง
อ๋อพี่โอมันโอยิงเก่งต้ง นี่ตัดฮิว ไอ้ไง
ไอ้คาเหี้ยคาริต้าแม่งไม่มาคนดีมาพร้อมไคสะก็ช่างแม่ง
ไม่เจอเลยเจอเคล็ดเลยครับ
แบบทำไมโล7ถึงเจอ4 บาทเยอะวะ
วิเจโฟแม่งตันก่อนตายฮะอ๋อให้มือตันอีกแก ป๊อปปี้อดทนไว้ ชานี่ผมเล่น Yordle 10 win streak หรอวะ อะไรครับเนี่ยพี่โทโดน nerf มาเหรอใช่ครับปรับอัตรา drop ลูกแก้วทองอะไม่รู้ว่าปรับอะไรบ้างดูแค่นั้นแหละผมเหลืออะไรนี่หาธงอีกสักอันไหม ผมว่าของแทงไอ้นั่นดีกว่าของแทงป๊อปปี้ดีกว่า
ไม่เอาเดินทะลุเฉย
เมื่อวานพี่หยิบออกก่อนมาที่พี่หยิบของมั่วซั่วเลยชอบติดคลิกรัวๆตอนเริ่มตอนนั้น
คืออะไรงง
ไอออกก่อนไงพี่ชอบคลิกแบบคลิกตรงกลางรัวๆตอนด่านเนี้ยไอ้ที่แล้วกูพุ่งออกมาปุ๊บหยิบมั่วซั่วเลยแต่
อ๋อ มือมันลั่นนะ
มันไวจัด
เบสคอม เจนเจอ6ไม่มีเฮียอะไรเลย
เว้ยตัวเดียวรุ่นพี่เคลด Double Trouble Yordle วะ
เอาตัว4 บาทไปรีเป็น5 บาทแน่เลย
โอ้ย เอ๋ วิป๊อปปี้โดนเล็กไซการ์ด นี่เจ็บชิบหาย เล็กไซตัวเบลเลอร์เลยสองไททันพ่อของอะ ทีหน้าเก็บหมด
เฮียแตก
ทีหน้าเก็บหมดทีหน้าเก็บหมดเชี่ยโคตรเก่งสุดลับบึม ทิสตานูโอนินู เออ แล้วเราก็ Double Trouble ครับ นี่ไงแฮดบอยเป็นยังไง Double Trouble Yordle กูมีทีโม่ไว้ทำไมนะ ไว้ถือธง
ใจไว้ที่ตรง
<laughs> ไม่ลงจริงง่ายกว่าลงจริงแล้วขายทีโม่ได้
ก็จริง
ได้กันเนอร์
แล้วเก็บทีโมไว้ตัวหนึ่งเผื่อได้
เผื่อได้ไฮเมอร์
ไฮเมอร์
ความนั่งข้างผมไม่มีอะไรเลย เขียนคำว่า โยเดน <laughs> สีหน้า4 ดาวแล้วโคตรเก่ง Double Trouble ไฮเมอร์ครับ โอ้ยเนี่ยแล้วผมต้องทำอะไรต่อขึ้นเลเวล9เพื่อไปหาไฮเมอร์คำถามนะครับ เมื่อไหร่จะเลเวล9
เก็บตังค์ปล่อยไม่ทำเหี้ยอะไรเลย เนี่ยขายทีโมไปเลยตัวนั้นอ่ะเอาจริงลงเก็บทีโมหนึ่งตัวไว้อันเดียวพอ
โชว์ take all เลยบึ้ม
นี่ได้ magnetic ด้วยเอาแล้ว
ไอ้หรือใส่ธงเข็ดวะ
เหรอไม่รู้
ได้เลือดไง นี่วอร์ม็อก แล้วก็อันนี้อีกธงหนึ่งก็โชจินเก็บไว้รอหมุน โชจินผมไม่อยากใส่ป๊อปปี้3ชิ้นนะ เดี๋ยวป๊อปปี้มันเป็นไอ้นั่นอะชื่ออะไรนะ เดี๋ยวมันเป็น4ดาวอะ แล้วได้อีกธง <laughs> ไอ้เข็ดไอ้เหี้ยไม่เอ้ยถอดของได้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 
ก็ต้องใส่สองอันไปก่อนโอ้โหก็ต้องฝากมีซื้อตัวหนึ่งอ่ะเก็บไว้ข้างหลังพี่
ไม่
ซื้ออ่ะ
งี้ดีกว่า safe สุดของจะได้ไม่เปลี่ยน อันนี้ safe สุดเลย
ไม่จริงๆพี่เล่นอันนี้ได้ก็ใส่เข็ดสองอันใช่ป่ะแล้วก็ซื้อตัวหนึ่งแล้วก็เก็บไว้ข้างหลังอันหนึ่ง
ซื้ออะไร
ซื้อตัวเก็บแล้วก็ใส่ตัวนั้นไว้เก็บไว้ข้างหลัง
ซื้อตัวอะไร
จะเก็บธงไม่ใช่เหรอก็ใส่ธงสองอันที่เขต
อ๋อแมวก็ไงนี่ก็เหมือนเสมือนเข็ดได้3ธงเหมือนกัน
แล้วก็เก็บธงอีกอัน แต่เข็ดมันไม่ได้เลือกสมมติอ่ะรอบหน้าผมเขาเรียกอะไรพอมันครบห้าได้เข็ดสี่ดาวน่าจะแบกอยู่
ไม่ได้เลือด บรึมเสียงสิ้นหวังมากเมื่อกี้ ผมไม่อยากได้เขตไงที่หน้ามันโหดอะที่หน้าแบบ
จริงพี่น่าลองสักพี่จริงพี่น่าลองสักรอบว่า execute ทุกคนแปะแปะแปะ
อ๋อแต่มันบัฟเขตมาด้วยนะ
นี่อะไรเรามีแผนสองก็คือขายจริงรอครบห้าค่อยเปลี่ยนกันไอ้สองตัวมันเป็นเข็ดกับป๊อปปี้ไอ้เข็ดกับจิตนา
จูเก่า เขตใส่อะไรดีวะชิ้นเดียว
ไม่ต้องใส่เก็บไปใส่ธงไงเอาของป๊อปปี้เพิ่มปะ
ไม่ได้เดี๋ยวเป็น4ดาว
ใส่ตัวที่สองอ่ะ
อ๋อ ใส่ตัวเล็กกันเหรอ
<laughs> เออ
ไม่อยากใส่เพราะมันเดี๋ยวกลัวมัน4ดาวอยากได้ทิทนาไอ้สัตว์
ก็ใส่ตัวเล็กไงใส่ตัวเล็กเพิ่มให้มันถึก
4ดาวเข็ดมัน XQ เท่าไหร่วะ25 เปอร์นะ
ตอนแรก20ก็ว่าเยอะแล้วนะ
มันบัฟมาแสดงว่ากากจริง
หน้าออกตีกระจายจัดเลยนะฮะกันได้
ไอ้พวกตัว
หน้ามีตีกระจายสักอัน
2 บาทพี่ว่ามัน spike ช้าไง แบบ มันเลย nerf ป๊อปปี้ถี่มากเลยเห็นปะป๊อปปี้4ดาวเดี๋ยว nerf stun เดี๋ยว nerf damage อะไรของมันเพราะมัน spike ไวไงไอ้เข็ดกับทีโม่มัน spike ช้าเกินเฮ้ยผม14 win streak นี่ อะไรนี่ IE นี่ไง IE เข็ดเพี้ยเพี้ยเพี้ยถ้า4ดาวเราอยากได้ใครทิทนากับเข็ด
เจ็ด ใจ
เนี่ยผม IE ไปก่อนเลย 1% เนี่ยถ้า 1% ไฮเมอร์มาผมก็ได้5แล้วนะหาไฮเมอร์ได้เลยเนี่ยพยายามขึ้นเวลอยู่ครับ triple ธงคิสทานูโอนินูโอ้ยไอสัตว์ไซออนโอ้แนวหน้าผมระเบิดไปแล้วเด้ทีน่าปับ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 โอ้โดนตันและไอ้เหี้ย อ๋อ มันชูริมาอีกแล้วไอชูริเจ็ดเนี่ยเก่งทัฟโฟแล้วอะไรวะ
อ๋อโดนมัลติเคียว
ตัวแพงตัวแพงเอาไปหมุนหมุน item เข็ดผมใส่อะไรชิ้นหนึ่งดิไททันปะเพื่ออะไรดูวะ เข็ดใส่อะไรบึม
ฮะ
เข็ดใส่อะไรดิ
ไททัน ถึกอะทำไม่ถึกก็ได้นะตีกระจายอันหนึ่งไงลาพีไฟตีกระจายเจ๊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 ให้มันยืน execute ข้างหลังได้ถ้าแบบหาได้นะถ้าแบบจนถึงจุดนั้นได้อะ
หน้ามีของให้ใส่แล้วเลือกตัว4ดาว Yordle ได้เขาก็นับจำนวน item เอาไงครับ ก็โอเคนะถ้าถามผมเหมือนเป็นการบริหารอีกทีหนึ่ง item กับ
บริหาร
unit
แต่พันธะผมบริหารมันก็ดีเท่าไหร่ดิ
อุ๊ยยังไม่มีใครมาบริหารเลยครับ
จริงเอ้ยไม่คนรักษาการแทนใครบอกไม่มี ก็ไม่ดีเหมือนเดิม
เนี่ย
ใช่ไหมปื้ม
เฮ้ยเชี่ยมันฆ่าพี่หมดตี้เลยเนี่ย เล็กทรายอ่ะนี่ไงตีกระจายบึ้ม
เออ สนใจ
<laughs> อ่ะเวลหน้าเรา8ละ
แปดแล้วมาเลยปะ
ฟรีโลเลยคนดูฟรีโล 4% ไอต้าใส่ตีกระจายหลายตัวไหมไม่หลายตัวครับคนละจ็อกเหมือนเดิมครับย้ายฝั่งนะไซออนไปล้วงที่หน้าซ้ายให้หน่อยเด็กไม่ใช่มันพุ่งมาขวาไอ้ห่าโอเคไซออนโอ้ยน่ะพุ่งมาขวาแล้วโดนซีซีที่ทาริยามัน3ไปด้วยมาผมเพิ่งเห็น ที่เราชนะร่างปลอมมันอยู่อันนี้เป็นเล็กไซตีกับชูริเจ็ดเล็กไซไม่ไหวชูริเจ็ดอะเด็ก บึ้มไหนอะ 4% บึ้มใครฝันอีกแล้ว
เอ้าโหไม่มาก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วหรือเปล่า
เราทำอะไรเราทำอะไรเราทำอะไรเราขึ้นเวล
ใช่
โลหนึ่งครั้งเป็นกำลังใจเก่งว่ะ Double Trouble Yordle ชิ้นสุดท้ายเอาอะไรเก็บให้เข็ดคุณซูใจแอนเดี๋ยวต้องดูดเลือดปะน่าจะต้องดูดเลือดปะผมรอมันหมุนได้ดูดเลือดแล้วกัน ผมเจอชูริเจ็ด ชิ้นนี้ผมจะรอเป็นดูดเลือดนะแล้วค่อยใส่เข็ดเกมปรับ XP อีกแล้วเหรอใช่ครับเวล9ใช้84 บาทเพิ่มมา4 XP นี่มันเตะป๊อปปี้ล่วงมาแล้วคาเซนเต้อะ ไซออนตายโอ้โหผมไม่ที่ทาริยาน่ารำคาญจัด ไอสัตว์ยกอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยมันสตันกี่วีนะ3 ดาวที่แม่งยกอยู่นั่นเนี่ยเรามาเจอเล็กไซอีกทีนึง ไอ้ผมขึ้นได้แล้วนะขึ้นแล้วมันเหลือ10 บาทอะเดี๋ยว ขึ้นเหรอขึ้นเหลืออยากขึ้นแล้วเหลือประมาณ20 บาทอะเพื่อโลหาไฮเมอร์ตัวเดียว5 Yordle ฉันทำได้
เนี่ยเล่นอันนี้เล่นบูเซอร์8ใช่ไหมเนี่ย เลือดมันเยอะจัด
6 6เฮ้ยแต่พี่มี red buff แรงตามเลือดโอ้ย
เรียบร้อยคอขาดไปแล้ว
สัตว์
แรงตามเลือดจริงพี่
เหี้ยไททันมันเต็ม50อย่างไวอะทิทนากูปั๊มให้อะนี่ไงบัตเติร์ดผมต้องเก็บบัตเติร์ดไว้ สู้คายมาได้เลย คาเซนเต้มันลังเตะป๊อปอุ้ยคาเซนเต้ตายอย่างไว แต่ผมสู้ร่างปลอมไอ้นี่ได้ตลอดเลยนะร่างปลอมชูดิเจ็ดอะ ได้วะพูดเร็วไปปะเนี่ย เออนะได้ ทำไมร่างฟอร์มชนะตลอดเลยวะ
มันไม่มีซันดิสไง
เกี่ยวอ่ะ
ก็ซันดิสมันฮิวเลือด7%ต่อวิเลยนะอีต่อ4วิเลยนะ
เอา top two น้องๆโคตรเก่งโคตรเก่งโคตรอันตรายไฮเมอร์ไหนไฮเมอร์กู
นั่นไงไฮเมอร์ถือค้อนอ่ะ
สะของ3ชิ้นเต็มมันต้องเป็นทิทนากับเข็ดใช่ไหมมันห้ามเป็นก็คือห้ายังไงก็คือห้ามเป็นป๊อปปี้ถูกไหม
เนี่ยถ้าเป็นป๊อปปี้อ่ะมันการันตีว่าเข็ดเป็น ตัว4 บาทเอยเป็นตัว4 ดาวแต่ว่าป๊อปปี้อ่ะไม่แต่ทิตาน่าไม่ชัวร์พี่เข้าใจความหมายป่ะ
มาแล้ววะ
คือป๊อปปี้กับทิตาน่าราคามันเท่ากันไง
เนี่ยป๊อปปี้เป็นนี่ไงถ้าผมใส่บัตเติร์ดเข็ด อ่ะบัตเติร์ดเป็น
เนี่ยต้องเป็นอย่างเงี้ย
เข็ดเป็น แล้วถ้าผมใส่ Dragon Claw ป๊อปปี้อ่ะ
ก็มีโอกาสที่ทิตาน่าจะไม่ได้เป็น
เฮ้ยนั่นไง
ไม่ได้เอ้ยไม่ได้ทิตาน่าจะเป็นเข็ดด้วย เออก็เข็ดมัน2 บาทไม่ใช่เหรอวะ
เอ้ยเอ้าไม่ได้เป็นเข็ดด้วยเป็นป๊อปปี้กับทิทนา
ป๊อปปี้กับทิเออ
เอ้าทำไมอ่ะ จริงๆอะไรต้องเป็นเข็ดกับป๊อปดิ
มีเกกากอะไร
เอามาเอามามาไอ้เชี่ยชนะ <laughs> เอามา5 Yordle น้องๆ ขายฝัน repair ไม่เอา ตัดฮิวไม่เอามีแล้วเงิน repair ไม่เอาไม่อยากได้ repair รีแม่งอะ เงิน อันนี้ด่าเลย นี่ทำไมถึงเป็นป๊อปปี้กับทิทนาถ้าเกิดนับบาทอะมันต้องเป็นเข็ดนะครับ
แสดงว่าเกมไม่คำนวณให้แล้วว่า strongest คือใคร
เออ
แสดงว่าป๊อปปี้เก่งกว่า
what the fuck มันกลายเป็นป๊อปปี้เฉยเลยแต่อย่างนี้ดีนะป๊อปปี้ผมได้ CC อ่ะเนี่ยผมขาด CC มากๆเลย ป๊อปปี้ CC ทิทนายิงฟรี5 Yordle ครับ Lady and Gentleman Let's go 5 Yordle Double Trouble เงินโปรยปลาย วู้ เชี่ยอะไรวะเนี่ย5 Yordle นะดิป๊อปปี้มี double เข็ดก็มี double ครับเข็ดก็มี double เนี่ยผมลงเข็ด2ผมลงป๊อปปี้2ผมลงทิทนา2ผมลง2หมดเลยเว้ย5 Yordle 4 ดาว2ตัวตึงๆไงดิถ้าบุ๋มว่าไงเราชอบขายฝันนะไอควายถ้าขายฝันนะต้องให้เมอร์4ดาวไอ้นี่ไม่ขายไอ้นี่เล่นได้จริงอันนี้คือเล่นได้จริงขายเขยอะไรเกม fix ไปแล้วหรือเปล่าถ้าเป็น3ดาวกันหมดสำหรับใครที่งงนะครับใช่ครับผมเองก็งงเหมือนกันไม่ต้องอายไป <laughs> มันนับตาม value item ไหมครับไม่รู้ไงคือตอนแรกเราสันนิษฐานว่า นับดาวใช่ไหมนับดาวไม่ดินับ item ก่อน
นับดาวปกตินับดาวปกติต้องพูดงี้
นับดาวปกติแล้วก็นับ item สมมติว่าคุณมีป๊อปปี้3ดาวทิทนา3ดาว ทีโม่3ดาวถ้ามี3ดาวตัวนี้ใครใส่ item 1ชิ้นตัวนั้นจะได้เป็น4ดาวไม่ว่าจะเป็นกี่บาทก็ตามแต่เมื่อกี้ผมมีป๊อปปี้เคล็ดทิทนาที่เป็น3ดาวแล้วทั้ง3ตัว item เต็มหมดเลยมี3ชิ้นซึ่งตามที่ผมคำนวณกันมันควรจะเป็นเคล็ดและ
เข็ดแน่ๆต้องพูดว่าเป็นเข็ดแน่ๆหนึ่งตัว
เข็ดละ1 ส่วนป๊อปปี้กับทิทนาเนี่ยไม่รู้ใครใครก็ได้แต่กลายเป็นว่าเข็ดไม่เป็น แต่ก็เป็นข้อดีนะ เข็ดไม่เป็นอ่ะ เพราะผมชอบทิทนามากกว่า มันได้ซีซีอ่ะ มัน knock up ได้อ่ะ4ดาว มันงัดงัดแล้วทิทนายิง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 เข้าไป Your strongest 3 star ก็คือแชมเปี้ยนที่ strongest ที่สุด 3 ดาวของ Yordle คุณอ่ะจะกลายเป็น 4 ดาว ซึ่งไม่รู้ว่าคำว่าแข็งแกร่งที่สุดของแม่งคืออะไร